สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวหรือเปิด Wear and Tear ให้ดูกันนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ Hermes Constance Compact Wallet ใบนี้กันนะคะเราใช้มา สิบ เดือนแล้วนะคะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Knot ที่ Trips in My Memory นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตามคำเรียกร้องนะคะ ก็คือต้องบอกว่าตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ เราทำคลิปไปหลายคลิปเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น unbox trips เอ่อทริปท่องเที่ยวเดินทางในประเทศต่างๆ ตั้งแต่เรามีโควิดมาเนาะเราก็ไม่ได้ไปต่างประเทศกันเลยนะคะ แต่คลิปหนึ่งเลยนะคะที่ได้รับเรียกว่าได้รับการความนิยมสูงสุดมากๆ สูงมากๆเลยนะคะ มีคอมเมนต์เยอะมาก มีวิวเยอะมากนะคะ เรียกว่าเกือบจะเป็นอันดับหนึ่งของช่องเลยนะคะ ก็คือการที่เรา unbox แล้วก็รีวิวกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งนะคะของ Hermes นะคะ ซึ่งตอนนั้นเรา unbox ให้ดูกันไปนะคะ พร้อมกับรีวิวกระเป๋าสตางค์ใบเก่าของ Hermes ที่น็อตเลิกใช้ไปแล้วนะคะ แต่ใบนั้นก็ยังอยู่ในครอบครองนะคะ วันนี้น็อตก็เลยจะมาทำการรีวิวนะคะ ให้เห็นว่าเราใช้งานกระเป๋าใบนี้มาเป็นอ่าเขาเรียกว่า compact นะคะ compact Constance นะคะอ่าใบนี้ชื่อว่า Hermes Con อ่า Compact Constance Wallet นะคะ หรือชื่อมันสลับกันเนี่ยประมาณอย่างนี้นะคะจำไม่ได้ว่าเรียกจริงๆว่าอะไรนะ ก็คือใบนี้นี่นะคะ ว่าใช้แล้วแล้วใช้มานับถึงวันนี้ค่ะ ก็ประมาณ สิบ เดือนแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ซื้อมานะเนาะใช้ติดต่อกันมาเป็นเวลาประมาณ แปด เดือนนะคะ แล้วก็เลิกใช้ไปพักหนึ่งเพราะว่าขนาดกระเป๋า อาจจะกว้างกว่ากระเป๋าสตางค์แบบที่เป็นใบโฟลทั่วไปนะคะ ก็เลยพอไปเปลี่ยนไปใช้กระเป๋า handbag ที่เล็กลงค่ะ ก็เลยเอาไปเอากระเป๋า Burberry ใบเล็กกว่านั้นใบเก่าของตัวเองนะคะ กลับมาใช้ใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาใช้ใบนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ใบนี้จะเหมาะกับกระเป๋าการที่เราใช้ handbag ที่ค่อนข้างจะประมาณไซส์ที่ก็ใหญ่กว่ามินินิดนึงนะคะ นี่จะได้ไม่มี wear and tear นะคะ จริงๆต้องถามบอกว่าพอใส่มินิเข้าไปอะค่ะ ไปใส่ใบนี้เข้าไปในกระเป๋าที่เป็น mini size ของหลายๆยี่ห้อนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือขอบต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็จะไปข่วนกับกระเป๋าของเรานะคะ ก็จะมี wear and tear บ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่ได้มองใกล้ๆอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้เกิดเป็นรอยชัดมากนะคะ แต่รอยชัดมากๆเลยคือตรงนี้ค่ะ ตัว H ของเรานั่นเองค่ะ เป็นรอยถลอกรอยขีดข่วนขอบบน อะไหล่ทองนั่นเองนะคะ ก็จะค่อนข้างชัดเจนค่ะ แล้วเวลาเนื่องจากกระเป๋าไซส์มินิอะค่ะ กระเป๋า handbag ที่เป็นไซส์มินิเนี่ยก็จะมีพื้นที่น้อยใช่ไหมคะ พอเราอันนี้เห็นไหมคะ ความกว้างกระเป๋าค่อนข้างเยอะ ความสูงก็เยอะนะคะ ยาวก็ค่อนข้างยาวนะคะ ไซส์ประมาณถ้าให้เท่าถ้าเทียบกับกระเป๋า long wallet ก็จะประมาณสองเกือบสองในสามของกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะไซส์ใหญ่เนาะ ต้องบอกว่าเราจะมีไซส์ที่เป็น wallet by four นะคะ ก็คือจะเล็กกว่านี้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นใบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ compact เนาะ ไซส์ของ Constance ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี long wallet ซึ่งก็จะยาวประมาณนี้อีกนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็จะมี wallet ที่ยาวกว่านี้อีกนะคะ แต่สำหรับใบนี้ค่ะ ความจุเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ใช้มา สิบ เดือนแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าจากความรู้สึกของตัวเองนะคะ บอกได้เลยว่านอกจาก wear and tear ตรงนี้ที่เป็นรอยของอะไหล่นะคะ รอยเป็นรอยแมวข่วนนะคะ ซึ่งถ้าเอาบรัชโซขัดหรืออะไรขัดเนี่ยก็อาจจะออกนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตามสภาพการใช้งานนะคะ โดยปกติของอะไหล่ของกระเป๋าทั่วทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอยด้านนอกนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีรอยอื่นๆนะ นอกจากรอยบุบบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เป็น wear and tear ที่ใช้ได้เกิดขึ้นได้ทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ รอยพับของกระเป๋าที่จะเห็นได้นะคะ นี่ทั้งสองข้างนะคะ เป็นรอยมุมของกระเป๋านั่นเองนะคะ แล้วก็ขอบก็ปกติเลยนะคะ ตัวยาแนวยังไม่มี เรียกว่าไม่มีหลุดเลยนะคะ ก็เป็นปกตินะคะของ Hermes ซึ่งถ้ามันสิบเดือนแล้วหลุดง่ายนี่มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ แต่ความยืดหยุ่นของกระเป๋ากระเป๋ามีความนิ่มขึ้นนะคะ นับจากวันที่ซื้อมา อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นะคะ จากภายนอกก็คือสีของกระเป๋าค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้าใครกลับไปดูย้อนกลับไปดูคลิปตอน unbox นะคะ เราเคยเทียบกระเป๋า Bien Wallet กับใบนี้ คือใบเก่าของเรากับใบนี้ ซึ่งเป็นสีเดียวกันนะคะ ปรากฏว่าสีของ Bien Wallet ใบเก่าของเราเนี่ยค่ะ จะเข้มกว่าสีของใบนี้ตอนที่ออกมาจากช็อปนะคะ ณ วันนี้ค่ะ สีของกระเป๋าเนี่ยเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นธรรมชาติของหนังอย่างที่เคยเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะ เพราะเป็นหนังแท้ เขาก็จะทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วก็เหงื่อของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิแล้วก็การใช้งานนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้นะคะ เวลาเปิดนะคะ ความยากลำบากในการใช้งานนะคะ ก็คือ คือเปิดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ถ้ามันเปิดง่ายก็อาจจะลำบากเนาะ เขาเรียกว่าของอาจจะหายง่าย แต่ก็เนี่ยค่ะ เวลาเปิดก็ต้องงัดขึ้นนะคะ มันจะทำให้กระเป๋าเป็นรอยนั่นเองค่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเห็นเลยนะคะ Wear and Tear หลักๆจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือรอยของตัวกระเป๋าเองเนี่ยค่ะ แล้วก็บัตรนะคะ ที่ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย ก็จะเป็นรอยกดของด้านหนังด้านบนนะคะ ก็จะเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นร่องรอยปกติของการใช้งานนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากจริงๆ คือถ้าเอาพวกนี้ออกไปนะคะ เอาบัตรต่างๆออกไปแล้วก็เก็บไว้สักพักหนึ่งก็จะหายนะคะ อาจจะหายได้นะ เพราะว่าตัวเบียน wallet ก็หายไปแล้วนะคะ รอยต่างๆเนี่ยค่ะ นวดนวดกระเป๋าหน่อยก็จะหายค่ะ แล้วก็รอยหลักๆอีกอันนึงที่เกิดนะคะ จะสังเกตว่าเป็นรอยพับของรอยการ์ดทั้งนั้นเลยนะคะ ที่กด แล้วก็อีกรอยนึงก็คือรอยของซิปค่ะ ตัวสันซิปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดรอยของกระเป๋าข้างบนนะคะ แต่เนื่องจากจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าสังเกตนะคะ ตัวหนังของกระเป๋าเนี่ยเขาสูงกว่าตัวซิปนะคะ ถ้าไม่ได้ใส่อะไรเยอะเกินไปนะคะ จะไม่มีปัญหานะ ความยากลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือของการใช้ก็คือเราไม่มีช่องใส่แบงค์นะคะ เพราะฉะนั้นแบงค์เนี่ยค่ะ ก็จะเนี่ยค่ะ พับไว้อย่างนี้นะคะ ก็ใส่ไว้ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ใส่การ์ดใส่บัตรต่างๆได้ ก็อย่างที่เคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คาดการไว้ว่าบัตรเนี่ยค่ะ จะใส่ได้สองช่อง ช่องละสองใบนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ปรากฏว่าถ้าใส่สองใบอะค่ะ มันจะเป็นรอยตรงนี้เยอะมากนะคะ ก็เลยใส่แค่ใบเดียวใบเดียวใบเดียวนะคะ มันทำให้เราต้องมีกระเป๋าการ์ดอีกหนึ่งใบแยกไปต่างหากนะคะ เพราะว่าการ์ดเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จากที่เคยเล่าให้ฟังกันไป ก็ด้านหลังจะมีช่องใหญ่ก็เอามาใส่การ์ดเหมือนกันนะคะ ก็ใส่นามบัตรไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการ์ดนะคะ แล้วช่องตรงนี้ตอนนี้ไม่ได้ใส่ของอะไรไว้นะคะ ปกติจะใส่ใบเสร็จค่ะ แต่ตอนนี้เอาใบเสร็จออกไปแล้วนะคะ นี่คือกระเป๋าที่ปัจจุบันใช้อยู่จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ ตอนที่ใส่เหรียญเข้าไว้ในนี้เยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มีเงินก้นถุงอยู่ด้วย ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะข้างในเป็นกระเป๋าที่คือเรียกว่าเป็นหนัง เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบเป็นหนังที่เป็นหนังฝั่งที่เป็นเกรนพอดีอะค่ะ มันทำให้เหรียญที่ใส่เข้าไปเนี่ย เนื่องจากไม่ใช่หนังนุ่มอะค่ะ ก็จะไม่ได้เป็นรอยขูดนะคะ เรียกว่าเขาอะคิดไว้แล้วเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีรอยอีกอันนึงก็คือรอยตรงที่เป็นส่วนหนังนุ่มนะคะ ที่เป็นหนังแบบแบบตรงนี้นั่นเองก็คือฝั่งนี้ค่ะ ถ้าเราเอาอะไรคมๆมาใส่ตรงนี้นะคะ ตัวฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นรอยนะคะ ก็จะเป็นรอยกดเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าทำยังไงถึงหายก็นวดหนังค่ะ ใช้ใช้วิธีการนวดหนังอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถกลับมา เรียกว่าใกล้สภาพเดิมได้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ร่องรอยการใช้งานปกตินะคะ ไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้มี Wear and Tear อะไรมากนะคะ แต่ที่เราต้องระวังจริงๆเวลาใช้งานใบนี้ก็คือด้านหน้า นะคะ ก็คือส่วนที่เป็นอะไหล่สีทองเนี่ยค่ะ ตัว H นะคะ ก็คือจะขูดขีดง่ายแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่ากระเป๋าอื่นหรือของอย่างอื่นขูดขีดตัว H ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวคมๆของต้องบอกว่ามุมอะค่ะของตัว H อะค่ะ เนี่ยทั้งสี่มุมเลยนะคะ ก็สามารถข่วนกระเป๋าใบอื่น แล้วเวลาเราหยิบขึ้นมาค่ะ ก็จะเจ็บๆนิดนึงได้นะคะเนี่ยถ้าหยิบแล้วโดนตรงเนี้ยค่ะ มือเราเนี่ยค่ะก็จะเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานก็อาจจะต้องระวังส่วนนี้นิดนึงนะคะ ส่วนราคาถ้าใครอยากรู้กลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าตอน unbox ได้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนการมีมีคำถามมีคำถามหนึ่งที่ถามไว้ว่า แล้วเดินเข้าไปซื้อออกมาได้เลยไหมนะคะสำหรับตัว Compact Constance ใบนี้นะคะ ตอนนั้นเราเดินเข้าไปเฉยๆเลยนะคะ ที่ Central Embassy นะคะ แล้วก็ได้ออกมาก็พนักงานบริการดีนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะช่วงโควิดนะคะ ก็เขาให้ต่อคิวเดิน คือเขาไม่ให้เข้าไปรอในร้านนะคะ ก็คือต่อคิวอยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ได้คิวแล้วก็เดินเข้าไป คือถ้าพนักงานมีของหรือที่ร้านมีของเนี่ย ก็เป็นใบหนึ่งที่สามารถซื้อออกมาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอคิวหรือทำเป้า หรือเก็บเขาเรียกว่าเก็บสะสมคะแนนต่างๆ สะสมยอดซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ เพราะใบนี้เป็นใบที่น่าจะซื้อได้เลยค่ะ ถ้าเขามีของนั่นเองนะคะ ก็แนะนำนะใช้แล้วถามว่าคุ้มไหม ก็ความ wear and tear ของมันตอนนี้ ถือว่าแข็งแรงนะคะ คุ้มประมาณหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ อย่าลืมลองไปดูกันได้นะคะที่ Hermes ถ้าชอบนะ ตัวนี้เป็นสี E-Tube นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย